เฮ้ย เราอยู่ตรงนี้กันแล้ว อีกแค่ตรงนี้หนึ่งร้อยเมตรใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้อีกสามร้อยยี่สิบ อีกแค่สี่ร้อยยี่สิบเมตร Hello, I'm Ploy. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ploy Warinn Channel นะคะ ตอนนี้พลอยอยู่ที่ Jasper Sky Tram ค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาทุกคนนะคะ ขึ้น tram ไปข้างบนนะคะ แล้วไปดูกันว่าวิวมันจะ stunning ขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ข้างบนแล้วนะคะ ก็จากข้างล่างนะคะ ขึ้นมาข้างบนใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ดนาทีครึ่งเนาะ ใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ดนาทีครึ่งนะคะ แล้วก็กอนโดล่าที่ Jasper เนี่ย จะเป็นการขึ้นรวมกับคนอื่นนะคะ ไม่ได้เป็นแบบ private เหมือนกับที่พลอยไปขึ้นที่ Banff นะคะ จะบอกว่า ลมแรงมากแล้วก็ต้องใส่หมวกเพราะว่าแดดแรงนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปขึ้น trail กันนะคะ เขาเรียกว่า Whistler Trails นะคะ เดินไปประมาณกิโลครึ่ง เพื่อเพื่อจะไปดูแบบว่าวิวภาพรวม on top ทั้งหมด ไปค่ะ ไปเดินด้วยกันค่ะ วู้ อันนี้คือจุดลงนะคะ เราเดินมาเรื่อยๆจนถึงจุดนี้แหละ แล้วก็จริงๆตรงนี้ต้องแวะถ่ายรูป แต่ว่าเราเดินกันมาก่อนนะคะ เดี๋ยวพอจะเดินกันไปตรงนี้แล้วก็แวะถ่ายรูปตามจุดนี้เลยโอ้ปะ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 สูงมากทุกคน ตอนนี้เราผ่านจุดถ่ายรูปมาแล้วสองจุดนะคะ จะบอกว่าถ้าทุกคนดูแผนที่เมื่อกี้เขาให้เดินเลี้ยวซ้ายด้วยใช่ไหม แต่แล้วนึงลมแรง แต่เราเลือกที่จะเดินตรงขึ้นไปก่อนนะคะ เพราะเราอยากไปดูสุดทางก่อน ชิวๆค่ะ เรามีน้ำพกมา ตอนแรกเรามีแรงนะทุกคน ขานี่สับชุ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 บแต่ตอนนี้นะคะ เราเดินแบบ ค่อยๆย่างก้าวอ่ะทุกคน ชันเนาะ ชันค่ะชัน ถ้าไปไม่ได้ ใครมีไม้เดินเขาอะไม้ไฮกิ้งอะควรพกมานะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามา คือไม่ไม่ได้คิดว่าแบบ มันจะต้องเดินขนาดเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นประสบการณ์ ไปค่ะ ไปให้สุด เรามาขนาดนี้แล้ว อุตส่าห์ขับรถมาจากแวนคูเวอร์เลยนะเนี่ย เราจะไปยอดเขาตรงนู้นค่ะทุกคนเนินที่มันมีหิมะหรือว่าหินสีขาวหรือเปล่าก็ไม่รู้อยู่ ตรงนั้นคือแลนด์มาร์คของเรา เดินไปได้หรือเปล่าตรงนั้น แต่เห็นเหมือนมีอะไรแบบเคลื่อนไหวอยู่ คิดว่าน่าจะเดินไปได้นะคะ น่าจะเป็น trail ทางเดียวกัน <sighs> ทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าถึงครึ่งทางแล้ว เหนื่อยมากแต่ว่าแค่แค่อยู่แค่ครึ่งทางก็รู้สึกว่าแบบมันคุ้มค่าแล้วอะกับการที่เราขับรถมาไกลอะแล้วกับการที่เราตัดสินใจเดินต่อ เพราะว่าพลอยอะเข้าใจว่าพอลงจากกอนโดล่าแล้วอะมันก็จะถึงวิวเลย มันก็จะถึงจุดเที่ยวจุดถ่ายรูปเลย ไม่ได้คิดว่าแบบ ไม่ได้ต้องเดินมาขนาดนี้ ดูวิว จอสะลืออึ้งจึ้งปึ้งมากแม่ ทุกคนคะอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น ไปชมมุมสูงนะคะของ Jasper ด้วยกันกับพลอยทุกคน บอกเลยว่ามันจอใส่หรืออึ้งจึงปึ้งมากแม่ ดีใจมากที่ ไม่ยอมแพ้ไปก่อนอาร์ตเป็นไง
ลุยต่อไม่ยอมแพ้ครับ
<laughs> ทำท่าคือสู้ดิเฮ้ย โหมันสวยมากอะไม่คิดเลยว่าแบบ จะได้มาเดินบนภูเขาที่แบบสูงมากๆมากๆมากๆเพราะว่า
เดินปราบเซียน
อ๋อ เนินปราบเซียนอยู่ทางข้างหน้า เพราะว่า จากข้างล่างขับรถขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็ขึ้นกอนโดล่าขึ้นมาก่อนนะขึ้นกอนโดล่าขึ้นมาอีก แล้วก็จากจุดลงกอนโดล่า เดินขึ้นมาอีกค่ะ พีคมากแม่ ไปดู เขาเรียกอะไรนะเนินปราบเซียนด้วยกันค่ะทุกคน ใช้ได้อยู่ ไง เป็นไง เป็นไง โอ้โห มันยังไปต่อได้อีกนะ ไปต่อกัน วู้ เดี๋ยวไปนั่งเล่นก่อนนะคะ เฮ้ย เราอยู่ตรงนี้กันแล้ว อีกแค่ตรงนี้หนึ่งร้อยเมตรใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้อีกสามร้อยยี่สิบอีกแค่สี่ร้อยยี่สิบเมตร เท่านั้น สู้ไม่สู้
สู้ครับไม่เคยถอย
เน่ มาขนาดนี้แล้วฉันจะถอยได้อย่างไรเรา
อยากไปเหยียบเหยียบไอ้ตรงขาวๆนั่นนะอยากรู้ว่ามันเป็นหินหรือว่าเป็นหิมะ
น่าจะเป็นหิมะนะทุกคน เพราะว่ามันดูเป็นสีเหมือนแบบหิมะละลายผสมกับ กับเขาเรียกอะไรดินเนาะขี้โคลนที่ดิน วู้ ตอนแรกคิดว่าชั่วโมงเดียวก็คงเสร็จเนาะ แต่ที่ไหนได้
ใช่
น่าจะ อันนี้คือถ่ายวิดีโออยู่แบบอย่างเดียวเลยนะ ยังไม่ได้แวะถ่ายรูป เพราะเดี๋ยวแวะถ่ายรูปตอนขากลับเนาะ
เนี่ย
ไม่งั้นมันจะนานกว่านี้ Amazing มากอ่ะ วู้
ใช่
สุดๆไปเลยฮะ อ่ะสรุปแล้วมันคือหิมะนะ รู้สึกว่าเดินข้างบนง่ายกว่าตอนเดินขึ้นมาอีกเนาะ
Yeah.
เดินได้ทุกคนเดินได้ มันแค่อาจจะดูยากในช่วงตอนแรกเฉยๆค่ะ
ตอนแรกไม่คิดว่าจะเดินกันมาตอนแรกนึกว่าจะอยู่แค่ตรงกระเช้าเพราะเพราะคิดว่าคิดว่าขึ้นกระเช้ามาแล้วมันจะหยุดแค่นั้นไง
เออใช่ เห็นไหมอาร์ตก็คิดเหมือนกัน
แต่คือพอขึ้นมาปุ๊บเห็นมันเป็น trail อย่างเงี้ยก็เดิน
ไม่ได้มีใครเอะใจ
เดินเลยดีกว่าอุตส่าห์มาถึงแล้ว
เออ เอาเซ
เป็นทริป random
random จริงทุกคน
เออ
เละเทะไปทั่วเลย
ใช่
ตรงตามแผนอยู่แค่ไม่กี่อย่างนอกนั้นก็คือ
เออบางทีวางแผนทริปมาดีเกินก็น่าเบื่อบางทีก็ต้องมี random บ้าง
เน่ จากอาร์ตคุงนะครับ จากอาร์ตคุง
เออ
อาร์ตเขาเขินกล้องนิดนึงนะทุกคน กุ๊กกรู หิมะตอนตกใหม่ๆจะสวยงามนะคะ ทุกคนมันจะนุ่ม แต่พอมันตกไปเรื่อยๆ มันจะเป็นสภาพนี้ มันจะเป็นคล้ายๆเกล็ดน้ำแข็ง แล้วมันก็จะเกาะตัวเป็นน้ำแข็งกับพื้น แล้วมันก็จะลื่นแหละ เดินถอยหลังขึ้นเขา <laughs> จะรอดไหมเนี่ย เดินโอ้ สะดุดก้อนหินแล้วหนึ่ง โอเค เราต้องเป็นคนปกติ โห นี่ฉันมาอยู่บนยอดเขา ที่ Jasper แล้วเหรอเนี่ย We are almost there. ทุกคนอาจจะเห็นหน้าพลอยไม่ค่อยชัดนะ เพราะว่าพลอยใส่หมวก วันนี้แล้วก็ใส่เสื้อคลุมเพราะว่าลมแรงนิดนึง นู่น ถึงแล้ว หายเหนื่อย หายเหนื่อยเลยจริงๆ คนมาเยอะมาก สุดๆ จึงปึ้งมากแม่ ทุกคนและแล้วเราสองคนก็มาถึงบนยอดเขาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะเจอ compass ค่ะ คือเหมือนเข็มทิศอะทุกคน เดี๋ยวให้อัดเดินเข้ามาใกล้ๆ คือเหมือนเราก็ เราก็หมุนใช่ไหม แล้วเราก็จะรู้เลยว่าเรากำลังหันหน้าไปทางไหนนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวดูสิ บรัสเซล อันนี้หันหน้าทางนี้ไปน่าจะเป็น Brussels Park นะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น Terminal Lint Ter Terminal Min Terminal Min นะคะทางนี้ ว้าว แล้วก็อันนี้ค่ะ Indian Ridge นี่ทางนี้ ปั๊บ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  Indian Ridge ทาดาทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของทริปวันนี้แล้วนะคะ ยังไงนะคะพลอยก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะชื่นชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะ จะบอกเลยว่าทุ่มทุนสร้างมากค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามช่อง Ploy Warinn Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย